jillstuartก็มีแว่นตาด้วยนะทุกคน ปกติเรามักจะคุ้นกับ jillstuart ที่เป็นเครื่องสำอาง น้ำหอม เสื้อผ้า กันใช่ไหม วันนี้ GIFTGREATS เลยเอาแว่นแบรนด์นี้มาแนะนำกันจ้า ตัวแว่นจาก jillstuart จะมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเป็นลูกเล่นการหักมุมของขาแว่น โทนสีของตัวแว่นเองก็ทำออกมาได้สวยมาก ไม่ว่าจะเป็นโทนพาสเทล earth tone สีสดใส แต่ละตัวเนี่ยสีละมุนใส่แล้วสวยสุดๆ ตัวแว่นมีทรงและสีให้เลือกหลายแบบเลย คอลเลกชันสายมูก็มีนะ กับคอลเลกชัน Individualist ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสัญลักษณ์ธาตุทั้ง 5 ดิน น้ำ ลม ไฟ และจิตวิญญาณ แว่นรุ่นนี้ก็จะแทรกสัญลักษณ์ลงไปตรงขาแว่นนะคะ เสริมพลังกันไปเลย จุดเด่นของแบรนด์ jillstuart นะคะ นอกจากดีไซน์ไม่เหมือนใครแล้ว ยังมีน้ำหนักที่เบาใส่สบาย เพราะวัสดุที่ทำมาจากไทเทเนียมที่ขึ้นชื่อเรื่องความเบาและความแข็งแรง นอกจากแว่นสายตาแล้วนะคะ ยังมีแบบแว่นกันแดดด้วยนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่อยากให้ทุกคนได้มาลอง สวยยันกล่องใส่แว่นนะทุกคน สามารถสั่งตัดค่าสายตากับทางร้านได้เลยนะ จะเลือกเป็นเลนส์กรองแสงสีฟ้า เลนส์ออกแดดเป็นสี เลนส์กันแดด ก็ได้เลยที่หน้าร้าน GIFTGREATS ทุกสาขาและช่องทางออนไลน์